โพสต์สุดเศร้าใจเนาะบ้านคุณชัยขอความช่วยเหลือ มาอยู่ได้แค่หนึ่งปีหกเดือน ผัวหาเรื่องนะ ติดผู้หญิงใหม่ จะเอาผู้หญิงเข้าบ้าน อืม จะซื้อตั๋วไล่น้องกลับเมืองไทย เรามาดูกันนะคะ พี่น้องคะขออนุญาตเอ่ย ขออนุญาตเจ้าของเรื่องและคุณชัยเอามาเป็นแนวทางเนาะให้กับสาวๆได้เห็นว่าจะต้องไปยังไงนะคะกับการช่วยเหลือตัวเองในต่างแดนเนาะชีวิตไม่มีใครรู้หรอก และช่วงเวลาหนึ่งปีกับหกเดือน มันเป็นเวลาสั้นๆ ความรักแทนที่จะหวานแหววนะคะแต่เป็นไปได้ยังไงหมดรักเราเสียแล้วไปหารักใหม่ไล่เรากลับบ้านเนาะเจ็บปวดหัวใจเราไม่อยากกลับเพราะมีงานมีการทำนะคะหนูเป็นเมีย ไทยธรรมดาที่อยู่สวิตเซอร์แลนด์กับแฟนฝรั่งอยู่ด้วยกัน ที่เมืองนะคะไม่เอ่ยเมืองเขาเนาะหนูแต่งงานกับเขามาแค่หนึ่งปีหกเดือนค่ะหนูตั้งใจสร้างครอบครัวหนูคิดว่าหนูเลือกคนดีหนูมาตั้งตัว ทั้งตัวและหัวใจเนาะหนูไม่มีอะไรเลยค่ะแต่ ด้วยความรักล้วนๆ หนูเรียนภาษาหนูหางานทำหนูทำงานทำความสะอาดบ้านพักคนชราหนูช่วยเขาทุกอย่างค่ากับข้าวค่าบ้าน หนูแบ่งเบา ให้เขาหมดหนูไม่เคยเรียกร้องไม่เคยขออะไรเลยหนูดูแลเขาทุกอย่างทำกับข้าวซักผ้ารีดผ้าเวลาเขาเหนื่อยก็เอายาหม่องนวดให้เขานะคะเดินเล่นด้วยกันหัวเราะด้วยกันหนูคิดว่าเขารักหนูจริง แต่วันหนึ่งหนูเจ็บที่สุดในชีวิตเขามีผู้หญิงใหม่เป็นคนบราซิล เขาบอกหนูว่าให้หนูกลับประเทศไทยเขาจะไปแจ้ง เอ่ออีโมซี่เนาะให้ยกเลิกนะคะ Payment B ของหนูแล้วเขาก็จะซื้อตั๋วขาเดียวให้หนู เอ่อ บอก ให้กลับไปไทยเลยไม่ต้องเอาอะไรทั้งนั้นนะนี่คือคำพูดของฝรั่งสามี วันนี้เป็นวันอาทิตย์หนูอยากเขียน เอ่อหนูอยากขึ้นเครื่องนะคะหนูต้องขึ้นเครื่องตอนบ่ายจากเมืองซูริกหนูยังไม่ได้ลางานหนูยังทำงานเต็มที่เลยค่ะหนูช็อก หนูร้องไห้ไม่รู้จะหันไปทางไหน ที่มันเจ็บกว่านั้นคือพักหลังเขาเริ่มมีอาการข่มขู่ตะคอกด่าเสียงดังบอกจะเอาหนูออกจากบ้านหนูยังนั่งร้องไห้อยู่ตรงครัวเขาก็เดินมาจิกหัวหนูแล้วก็ตีหลังหนูแรงมากหนูตกใจตัวชาน้ำตาไหล เอ่อเลยค่ะ หนูมีหลักฐานค่ะคุณชัยหนูถ่ายรูปไว้หนูจดไว้ทุกครั้งว่าเขาทำอะไรกับหนูตอนไหน วันไหนหนูไม่กล้าแจ้งความเพราะหนูกลัวมาก หนูอยู่ที่นี่ตัวคนเดียวไม่รู้จักใครเลย คนไทยที่นี่หนูก็ไม่สนิท แค่รู้จักหน้าผิวเผิน ไม่กล้าเล่าให้ใครฟังเลย หนูกลัวเขารู้ หนูกลัวเขาจะทำร้ายหนูมากกว่านี้ หนูไม่รู้จะไปพึ่งใครแล้วค่ะคุณชัย หนูเลยติดต่อหาคุณชัย หนูเห็นคุณชัย ช่วยคนเยอะ หนูเลย รวบรวมความกล้าเขียนมาหา หนูร้องไปร้องไห้ไปพิมพ์ไป หนูไม่อยากกลับไทยแบบคนพ่ายแพ้ หนูไม่ได้ทำผิดอะไร หนูรักเขา หนูซื่อสัตย์กับเขา แต่เขาทำหนูเหมือนหนูไม่มีค่า วันนี้เขาบอกหนูให้เอากระเป๋าออกจากบ้าน เขาจะเอาเมียใหม่เข้าบ้าน มาแทนหนู หนูอยากถามหนูสมควรเจอแบบนี้หรือเปล่าคะ หนูไม่ได้อยากมีชีวิตสบาย หนูแค่อยากมีความสุข หนูอยากอยู่ทำงาน หนูอยากใช้ชีวิตเหมือนผู้หญิงคนอื่น หนูวอนวอนขอให้คุณชัยช่วยเหลือหนูด้วยนะคะ เป็นจดหมายร้องขอเนาะ โอ้ย ขอบคุณจากใจจากผู้หญิงไทยที่หัวใจหมด แรงเนาะ นี่เลยนะ พูดถึงการกระทำแบบรุนแรงแบบนี้ จริงๆแล้วนะคะ จุดปัจจัยคุณชัยก็ไลฟ์สดและเป็นเรื่องราวที่เราเจอกันประจำอยู่แล้ว ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะเอ่อด่วนเลยนะก็คือหนึ่งถ้าเขาทำร้ายเอาเก็บหลักฐานสองไปหาหมอแอบไปหาหมอเอาเอกสารนะคะที่จะเอาไว้เป็นหลักฐานในครั้งหน้า เพราะถ้าเขาทำร้ายเขาไม่มีสิทธิ์ไล่เรากลับประเทศอย่าลืมข้อนี้นะคะพอไปหาโรงพยาบาลเราพูดทำออกมาให้หมดเลยเนาะอย่ากลัวกับการที่จะปกป้องสิทธิ์ของตัวเองนะคะนี่คุณชัยก็ให้ความรู้เพิ่ม ห้ามกลับประเทศไทยแล้วเริ่มขบวนการยื่นข้อคุ้มครองสิทธิ์ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ทันทีถึงคุณนะคะคุณกำลังโดนกระทำอย่างอยุติธรรม และบริษัทเราจะไม่ยอมให้ใครหน้าไหนมาทำร้ายคุณ แล้วไล่กลับแบบตัว แบบตัวคนเดียว ฟังให้ชัดๆ คุณไม่ต้องกลับไทยห้ามขึ้นเครื่องห้ามยอม จำนน นะบริษัทคุณชัยนะคะในสวิตเซอร์แลนด์ ที่ด็อกเตอร์ โดย อ่า กฎหมายของเมือง คุ้มครองซึ่งจะดำเนินการให้กับคุณทันทีแบบจัดเต็มไม่ไว้หน้าใครทั้งนั้น เราได้เตรียมการไว้แล้วทนายความ จะเดิมดำเนินการและแจ้งเอาความผิด หาข้อหาข่มขู่และทำร้ายร่างกาย ดำเนินการยื่นศาลต่อนะคะเพื่อคุ้มครองคุณ ให้อยู่ด้วยอยู่ได้ในประเทศนั้นได้อย่างถูกกฎหมาย ประสานหน่วยงานรัฐเพื่อจัดหาบ้านฉุกเฉินให้คุณในทันทีหากจำเป็นกฎหมายอยู่ข้างคุณนะกฎหมาย คนเมืองสวิตเซอร์แลนด์มาตราห้าสิบเนาะ หากชีวิต คู่สุดสิ้นสุดและบุคคลนั้นถูกกระทำรุนแรง ทางร่างกายและจิตใจหรือมีเหตุ พิเศษอื่นๆการอยู่อาศัยสามารถต่ออายุได้ แม้จะอยู่ไม่ครบสามปีก็ตามนะคะนี่ก็คือเน้นความรู้ประเทศยุโรปเหมือนกันหมดเนาะถ้าเกิดเรื่องถึงกับทำร้ายนะคะเราไม่มีผิดอะไร หลักฐานการข่มขู่อย่าลืมอัดวิดีโอไว้เนาะ หลักฐานการตบตีถ่ายรูปบันทึก หลักฐานการทำงาน และเรียนภาษาอันนี้ส่วนเราที่ไว้การันตีตัวเอง ใบอนุญาตบำนัก ประเภท บี ที่ยังไม่หมดอายุ คุณจะเข้าเงื่อนไข ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องขอร้องไม่ต้องง้อผู้ชายไม่ต้องกลัวใครทั้งนั้น คุณไม่ได้อยู่คนเดียว ใกล้บ้านคุณมี ลิตเติ้ลนะคะเรามีลูกสาวอยู่ลูกสาวของผมโอ้น้องพลอยเป็นผู้ช่วยเหลือทางบริษัทเราจะดูแลคุณเหมือนลูกสาวอีกคนของผมหากมีปัญหาติดต่อเธอได้ทันที เดี๋ยวทางทีมเราจะประสานงานและเบอร์ให้ทันที สิ่งที่คุณต้องทำคือไม่ต้องเก็บกระเป๋าไม่ต้องลาออกจากงาน ไปทำงานปกติเดี๋ยวพวกเราเคลียร์ทุกอย่างให้คุณเองหากโดนข่มขู่อีกครั้งโทรแจ้งตำรวจหนึ่งหนึ่งเจ็ดแล้วส่งโค location มาให้ทีมงานเรา คุณจะไม่กลับ ไทย ด้วยความพ่ายแพ้คุณจะยืนอยู่สวิตเซอร์แลนด์อย่างสง่างามพร้อมสิทธิ์ที่คุณควรได้รับคุณชัยและทีมงาน อืม เราจะไม่ทิ้งคุณเนาะด้วยความเคารพ นี่คือข้อความดีๆนะคะจากเรื่องราวอ่า ที่เราจะต้องพื้นฐานขั้นต้นที่เราควรรู้ไว้ป้องกันตัวเองถ้าเกิดอะไรขึ้นนะคะจริงๆในเบลเยียมก็เหมือนกันแม้เราเข้ามาอยู่เพียงแค่หนึ่งปีกว่าๆถ้าสมมติว่าเขาทำร้ายเราหนึ่งนะต้องให้ไวเลยได้หลักฐานแล้วไปหาหมอสองเราต้องกล้านะคะสาม ในส่วนปัจจัยเนาะอย่ากลัวเพราะว่าสิทธิมันก็รู้แหละว่าถ้าไม่ครบสามปีเขาจะเหวี่ยงเรากลับได้ถ้าเรา อ่าถ้าเขาไม่ผิดอะไรแต่ถ้าเขาทำร้ายเราก่อนอันนี้เป็นเรื่องใหญ่มันไม่ใช่ความผิดจากของเรายิ่งเรามีการทำงานและได้โอนเงินช่วยเหลือสามีผ่านบัญชีในช่วงระหว่างอยู่ด้วยกันอันนี้ยิ่งดีแก่ตัวเราเลยว่าเราไม่ได้มาเป็นภาระเขาเราไม่ได้มาพึ่งพาอาศัยเขาจนให้เขาอึดอัดและมีปัญหาแต่ผู้ชายคนนี้สุดร้ายกาจหมดรักได้เร็วเพราะมีผู้หญิงใหม่เตรียมจะผู้หญิงเข้าบ้านก็เลยอยากผลักดันเมีย คนแรกออกจากชีวิต อืม เจอของจริง เจอของแท้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้เจ้าของเรื่องเนาะ อืม ก็ขอบคุณนะคะ ยายจ๋าก็เอาเรื่องราวนี้มาอ่าน เพื่อเป็นความรู้ แล้วก็ให้อีกหลายๆคนไว้ปกป้องตัวเอง เบลเยียมก็เหมือนกันนะคะ กฎหมายเดียวกัน